สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้มาดูความน่ารักของพ่อลูกนะคะ พ่อควานมากล่อมน้องนุ่มเมงนอนนะคะ ดูนะคะ อุ้ยดูนะคะ ดูดูนะคะพ่อควานมากล่อมให้นุ่มเมงนอนนะคะ อุ้ย ภาพความน่ารักของครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ มาดูนะคะ กล่อมให้นุ่มเมงนอนนะคะ
ตาเริ่มจะรับแล้ว ตาเริ่มจะรับแล้วรับแล้วรับแล้ว รับแล้วนะครับรับแล้วรับแล้วรับตาแล้วเนี่ย
เอาหลับเร็วนุ่มเมง ดูตานางยัง หลับอะไรยังตาแป๋วอยู่นะคะ โอ้ยวันนี้นะคะพ่อควาน มากล่อมลูกสาวนอนนะคะ มาร้องเพลงกล่อมด้วยพ่อควาน
ลองไม่เป็น
อ่ะ
ลอง
นอนเสียหลาลับตาพอสิกอมเอาลองเบิ้ง เอาน้องลองเบิ้ง
ลองเออยึดแล้วรับแล้วรับแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะให้ชอบให้คุณพ่อมา ถู รูปรูปรูปนะคะเออดูนะคะลูกสาว อุ้ยชอบให้คุณพ่อมา กล่อมให้นอนนะคะ อืม ดูนะคะเจ้าเหม่งน้อยอุ้ยโนนะคะ โอ้ย นอนลูกหลับตายังให้คุณพ่อ
รับแล้ว
อุ้ยดูนะคะ หลับไปอุ้ยดูตาอยู่ดูมีลืมตามาอีกโอ้ดูนะคะ มีอ้อนคุณพ่อซะด้วยนะคะนั่น อืม เหมือนเด็กไม่รู้จักซนนะคะนั่น เอ้ยดูนะคะ อุ้ยชอบให้คุณพ่อมาอ้อนนะคะอุ้ย เอ้ยดูนะคะ นอนนอนน้องแมงนอน นอนลูกนอน อืม
หลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้ว
ปู่เป็นกี่เฮ้ยเจ้าให้เป็น
หลับแล้ว
ดูดูดูเอ้ยดูนะคะ ความน่ารักของเมงนะคะ อุ้ย วันนี้
กลนแล้วกลนแล้วดูเสียงกลนนะครับ
เออเอ้ย หล่นแล้วบ่
กลนแล้ว
อืม เมื่อกี้มีมีตา มีลืมตามาด้วยนะคะ พอควานลุกมีลืมตาออกมานะคะเมื่อกี้ คุณพ่อมากล่อมจนหลับเลยนะคะวันนี้ หนูเมง หลับปุ๋ยเลยนะคะ ช่วงดึกๆนี่น้องหมา มากัดกัน เต็มบ้านเลยนะคะหนูเมงก็ไม่ค่อยจะได้นอนนะคะอาศัยหลับช่วงเย็นนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เหมือนไม่รู้จักซนเลยนะคะหนูเมง เหมือนไม่รู้จักซนเลยนะคะนี่เอ้ยเมงน้อย ดูนะคะ ความน่ารักของหนูเมง นี่นะคะหลับปุ๋ยเลยโอ้ยดู เสียงกลนของนางนะคะ นอนอยู่ใต้ท้องคุณแม่นะคะ นี่คุณแม่ก็คอยปัดยุงให้นะคะอุ้ยดูนะคะ เสียงกลงของนางนะคะหลับไปน้องเมง เออหลับเยอะๆนะคะน้องเมง หลับใต้ท้องคุณแม่นะคะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือใต้ท้องคุณแม่นะคะ น้องเมงจะชอบนอนอย่างนี้นะคะใต้ท้องคุณแม่ลิลลี่นะคะทุกวันทุกครั้งที่นอน น้องเมงก็จะชอบนอนใต้ท้องคุณแม่นะคะ เพื่อจะให้คุณแม่ ปกป้องอันตรายทุกอย่างนะคะน้องเมงก็จะนอนอย่างนี้นะคะคุณแม่ก็จะยืน คอยปกป้องลูกสาวนะคะ เมลี่ก็จะยืน ปกป้องลูกสาวอยู่ข้างกายตลอดเวลาเลยนะคะ น้องเมงก็จะนอนอยู่ใต้ท้องคุณแม่อย่างนี้ทุกครั้งที่นอนหลับนะคะ จะไม่ห่างจากคุณแม่เลยนะคะนี่ ที่ที่อบอุ่นก็คือใต้ท้องคุณแม่นะคะ วันนี้แม่ควานมาพาพามาชม ดูความน่ารักของหนูเมงเวลานอนหลับนะคะ วันนี้พ่อควานมา กล่อมให้หนูเมงหลับแล้วก็ไปเลยนะคะ กลัวหนูเมงตื่นนะคะ กล่อมหลับพ่อควานก็ ออกไปเลยนะคะ กล่อมลูกสาวนอนหลับก็ กลัวลูกสาวตื่นนะคะก็เลย ออกไปนะคะไม่อยากจะรบกวนนุเมงนะคะ ให้นางนอนหลับนะคะ น้ำเชื่อมไหลหรือเปล่านุเมง น้ำเชื่อมไหลหรือเปล่านะคะ ไหนดูใกล้ๆนะคะ โอ้ยดูนะคะ สาวน้อยวัยสิบเอ็ดเดือน วัยสิบเอ็ดเดือนนะคะ วันที่เก้าก็ครบหนึ่งปีแล้วนะคะครบรอบหนึ่งปีของนุเมงวันที่เก้ากรกฎานะคะวันที่เก้ากรกฎาคมครบรอบหนึ่งปี นุเมงน้อย ครบรอบหนึ่งปีของนุเมงนะคะ นี่นะคะพี่วันดีก็ยืนอยู่ข้างๆนะคะ อยู่ในคอกนะคะพี่วันดี ยังไม่นอนนะคะ พี่วันดียังไม่นอน พี่วันดีคนสวย สวยจ้าสวัสดีสวยจ้า ยังกินอยู่นะคะ ส่วนน้องสาวก็หลับปุ๋ยไม่สนใจเรื่องกินนะคะ พี่วันดินพี่วันดีคือจะกินนะคะไม่สนใจ นอนเท่าไหร่นะคะ เมงก็กินไปเลยพี่วันดีหนูจะนอน หนูจะนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวมืดอีกหน่อยน้องวันดีก็จะนอนแล้วนะคะ ถ้าไม่มีน้องหมามากวนนะคะ น้องวันดีก็จะหลับเร็วเหมือนกันนะคะแต่ถ้าน้องหมามากวนน้องวันดีก็ จะไม่ค่อยได้นอนนะคะเพราะว่าน้องหมา น้องหมาเยอะนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะเสียงกัดกันนะคะ น้องหมาข้างบ้านเยอะนะคะ หลับปุ๋ยเลยอากาศเย็นสบายมากเลยนะคะหลังจากฝนตก ช่วง ช่วงบ่ายนะคะฝนตกช่วงบ่ายตอนช่วงเย็นก็อากาศก็ จะเย็นสบายนะคะเมงน้อยชอบ นี่เย็นอากาศเย็นสบายก็เลยหลับปุ๋ยเลยนะคะนี่เอ้ย อ่าให้คุณแม่ลองท้องก่อน ให้คุณแม่ลองท้องก่อนนะคะเนี่ย สามแม่ลูกอยู่ใกล้ๆกันนะคะสามแม่ลูก ผูกไว้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะน้องวันดี น้องวันดีคนสวย อยู่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อความอบอุ่นของน้องช้างทั้งสองนะคะให้อยู่ใกล้คุณแม่นะคะ เพื่อความอบอุ่นทั้งสองนะคะ ได้บ้านอยู่แล้วน้องวันดีก็ไม่ได้ไปปลูกที่อื่นนะคะปลูกให้อยู่ใกล้กับคุณแม่นะคะ อยู่กับคุณแม่ บรรยากาศยามเย็นนะคะ สาวน้อยนอนหลับปุ๋ย บรรยากาศดีมาก เลยวันนี้ ขนาดยืนพูดคุยน้องเมงยังไม่ตื่นนะคะ หลับลึกมากเลยนะคะน้องเมง วันนี้พ่อควานมากล่อมหลับลึกมากเลยนะคะวันนี้โอ้ยน้องเมง สงสัยจะชอบให้พ่อควานมา กล่อมละมั้งนี่ เดี๋ยวจะให้พ่อควานมากล่อมทุกวันนะคะเมงน้อย ดูนะคะ สงสัยจะชอบนะคะนี่โอ้ยดู ชอบให้คุณพ่อมากล่อมนอน ลูกสาวหลับปุ๋ยเลย ลูกสาวหลับปุ๋ยเลยนะคะวันนี้
คือรถเอาเลยแบบเออเออที่
คลิปนี้แม่ควานก็เอาความน่ารักของครอบครัวตัวกลมมาฝากเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม ความน่ารักของน้องวันดีน้องสุพรรษา ได้นะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ